3ความเชื่อมั่นที่เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เชื่อมั่นแรกก็คือเชื่อมั่นในการสร้างทัศนคติที่เป็นบวก เวลาที่เรามีความเชื่อมั่นมันสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านความท้าทายอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาในชีวิต หรือว่าเราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคทุกอย่างที่มันเข้ามาได้หมดเลยนะคะ แล้วเชื่อมั่นที่2ที่พี่หญิงอยากจะบอกทุกคนก็คือความเชื่อมั่นในการที่เรากล้าแสดงออกแล้วก็กล้าตัดสินใจ เวลาเรามีความเชื่อมั่นเราจะกล้าตัดสินใจทำอะไรได้อย่างรวดเร็ว แล้วความเชื่อมั่นเนี่ยจะทำให้เรากล้าพูด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก แล้วมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วข้อที่3เลยความเชื่อมั่นเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือคือเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบมีความเชื่อใจในตัวเอง เรามีความมั่นใจในตัวเอง การเชื่อมั่นเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถสร้างสายสัมพันธ์กับลูกค้า หรือสร้างสายสัมพันธ์กับคนที่อยู่ซึ่งหน้ากับเราได้ ดังนั้นเนี่ยอยากสำเร็จใช่ไหมลองเอา3ความเชื่อเนี่ยไปปรับใช้ดู เชื่อพี่หญิงเถอะว่าแค่เราเชื่อมั่นเนี่ยมันจะทำอะไรเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้แล้วค่ะ